ครับก็รู้สึกมักใจบอสโจเป็นอย่างมากนะครับ ที่สิออกมาเว้าในมื้อนี้นะครับ ก็เพราะว่าบอสโจนี่สร้างปรากฏการณ์ ตั้งแต่เพลงยังบ่ทันออกเลยครับ เมื่อบอสโจยมนินทร์นะครับแห่งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้เตรียมปล่อยซิงเกิลใหม่ จบแบบบ่เท่ แต่งโดยเพชรสหรัฐนะครับภาคต่อจบแบบเท่ๆ กะดังสนั่นวงการ มาแล้วนะครับเมื่อปีที่แล้ว แต่ล่าสุดนะครับ จบแบบบ่เท่ที่สิปล่อยราวเดือนมีนาคมปีนี้นะครับก็ปรากฏว่า มีนักร้อง มาขอซาวเพลงนะครับที่จะ cover เพลงนี้กับบอสโจ หลายคัก เพิ่นก็บอกว่า ให้ด้วยความเต็มใจ บ่มีเคลม ฟรีทั้งนั้น นี่นะครับสปิริตนักร้องที่ บ่ได้หวงลิขสิทธิ์นะครับคนสิเอาไปเฮ็ดหยังไปร้องก็บ่ได้เอาค่าลิขสิทธิ์นำเพิ่นนะครับ ก็ถือว่าหายากในวงการนะครับเพราะว่าเพลงอย่างอื่นสิเอาไปร้องก็มีแต่ลิขสิทธิ์ ไปร้องหยังก็ยากครับหมอลำเพิ่นไปร้องก็ยังยากเลยแทนที่สิสนับสนุนเพลงตัวเจ้าของให้ดังขึ้นไปนะครับ แต่ว่าบริษัทหรือค่ายเพลง ก็หวงไว้ ย้อนว่า มันเป็นเพลงของตัวเจ้าของว่าจังซั่นนะครับ แม้แต่คน ลาออกหรือหมดสัญญาแล้วก็ยังบ่มีโอกาสร้องนะครับเพลงของตัวเองที่ไปร้อง นี่นะครับก็ถือว่าบ่รู้จักละไปเห็นแก่โตบ่เห็นแก่โตนะครับแต่ว่าหนุ่มโจยมนินทร์นี่ เพิ่นได้บอกว่านะครับไปร้องไก่เพลงมาแล้วนะครับบอกว่า สุดๆเลยว่าจั่งซี้ล่ะครับแล้วก็ได้บอกศิลปินนะครับผู้ใดอยาก cover บ่เก็บลิขสิทธิ์ ไม่เคลม YouTube หลังบ้าน ทักมาหาผมได้เลย และผมส่งให้หลายคนล่ะพร้อมปัง ต้นฉบับปล่อยสิบแปดมีนา รับสงกรานต์นี้ ร้องทั่วบ้านทั่วเมือง ว่าที่เพลงมหาชนอีกครับ เพิ่นก็บอกอีกนะครับว่าทักขอเศร้ากับผมได้เลยเอื้อเฟื้อดนตรี คนทำเพลง นำไปต่อยอดในการร้องเพื่อสร้างรายได้ได้เลยครับ ใครจะ cover เพลง จบแบบบ่เท่ทั้งเวอร์ชั่นชายและหญิง ทักหาผมได้เลยครับไม่เคลมลิขสิทธิ์หลังบ้านสุดๆกับเพลงนี้ บอกเลยนะครับหนุ่มโจเป็นผู้ที่ ถือว่าเอื้อเฟื้อเป็นอย่างมากนะครับหาได้ยากอีหลีที่สิเฮ็ดแบบนี้ บางคนนะครับแม้แต่รูปยังติดลิขสิทธิ์เลยครับ แต่ว่าอันนี้ เฮ็ดให้เต็มที่ครับ แต่เฮ็ดขนาดนี้นะครับก็ยังมีคนว่าบ่ดีดอกครับ เมื่อมี คนนะครับได้โพสต์ข้อความ สิ่งเดียวที่ ไม่อยากมาอีกนะครับว่าที่ มีนักร้องมาร้องนี่บ่ขออนุญาตว่าเอ่ยชื่ออยู่หม่องไหนนะครับ เมื่อสาวน้อยเพชรบ้านแพงว่าสับหัวหน้าวง โจ คิดว่าตัวเองดังมากเหรอ ต้องมีบอดี้การ์ดมาคุมบนเวที จะจับมือใคร บอดี้การ์ดต้องมาคุม คุณบ่ได้ดังขนาดนั้น นี่แหละครับ อันนี้คือการปกป้องนักแสดงนะครับ เคยเห็นบ่ครับอยู่เทิงเวทีนะ ขึ้นไปร้องเพลงละบาดนี้ กระชากแขนลงนะครับ ตกเวทีนะ มันก็บ่แม่นว่าผู้ใดสิดังแล้วเพิ่นยิ่งดอกครับ ถ้าบ่เข้าใจนะครับ นอนอยู่บ้านนอนเบิ่งโทรทัศน์นะครับ ถ้าว่าบ่อยากไปเบิ่งเพิ่นก็นอนอยู่บ้านพุ่น บ่ต้องไปเบิ่งครับ เพิ่นบ่ได้จ้างเจ้าไปเบิ่งนะครับ แต่ก็งึดคนอยู่ดอกครับ มันก็นี่แหละครับ ต่างคนต่างความคิดเนาะ ว่าจั่งใดล่ะ อยากจับมือ ก็ไปขอดีๆก็ได้ดอกครับ หรือว่าร้องเพลงแล้วแล้วก็มาจับก็ได้ เพิ่นก็บ่ได้หวงอยากถ่ายรูปผู้ใดเพิ่นก็ถ่ายเบิดได้ล่ะ นี่แหละครับ คือบางอย่างมันบ่เข้าใจกันเนาะครับ หรืออาจสิเพิ่มเติมด้วยแอลกอฮอล์เข้าไป ก็เฮ็ดให้ความคิดความอ่านนะครับน้อยลงเร็วลงนะครับ ว่าแทนที่สิคิดดีๆ ก็ออกอาการนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การสิไปม่วนอยู่หน้าเวทีบ่ว่าอยู่หม้องใดก็ตามนะครับ ศิลปินนักร้องเฮาก็ให้เกียรติเพิ่น จังหนุ่มโจอี้นะครับ ที่ล่าสุดนะครับ ที่โลกโซเชียลนะแม่ครับ ที่เป็นกระแสโด่งดังว่าโยนเงินนะครับ ถิ่มเงินใส่หน้านะว่าง่ายๆล่ะครับ ตอนนี้ผู้ถิ่มเพิ่นก็ฮ้องไห้โศกานะครับว่าขอโทษ แต่ก่อนสิเฮ็ดน่ะบ่คิดนะครับ บ่ว่าตาสิเมาหรือบ่เมานะครับ คนก็ได้คอมเมนต์มาหลายนะครับบ่ว่าสิเป็นเว้าลักษณะที่อาจสิรุนแรงบ้างนะครับ นี่แหละน้ำเมาเฮ็ดให้สันดานตัวเจ้าของเกิด นี่จังซี่ก็มีนะครับ แต่ว่าก็บ่ว่าเพิ่นนะครับ ความเมา มันก็อยู่ที่จิตใต้สำนึกตัวเจ้าของนะครับ แต่ว่าคนเมาเขาเจ้าก็บ่ได้เฮ็ดจังซั่นซุคนนะครับ ก็เบิ่งเอานะครับ ที่อยู่ในคลิปนั่นนะครับ แต่ว่ากาการให้อภัยก็มันบ่แม่นหยังต้องเสียหายหรอกครับ หนุ่มโจอี้เพิ่นก็บ่ได้โกรธเคืองหรอกครับ นี่แหละครับเฮ็ดผิดแล้วก็มาขอโทษขออภัยซะ มันบ่แม่นแนวดีหรอกครับ บางอย่างก็เฮ็ดให้เห็นนะครับกำพืชหรือว่ามารยาทที่ถูกสั่งสอนนะครับ แต่ว่าก็ยอมใจหนุ่มโจอี้นะครับ ที่เก็บอาการได้อย่างดีมากครับบ่แสดงกิริยาที่เฮ็ดให้ว่าจั่งใดล่ะครับ นี่แหละครับ ศิลปินตัวอย่างนะครับ เก็บอาการได้ดี มีบางคนก็บอกว่าถูกสั่งสอนพ่อแม่สั่งสอนได้ดีมากนะครับ ว่าให้อดทน ครับหลังจากนั้นนะครับหนุ่มโจก็ได้มาโพสต์ข้อความนะครับ ว่าผมบ่ได้ดังดอกครับ ดังบ่ดังบ่รู้ รู้แต่ว่าไปงานไหน คนก็ร้องเพลงหน้าเวทีสวดสวดอยู่ มาเมื่อนี้ก็ร้องนำยกมือชูมือ พร้อมร้องไปนำอยู่เด้ และนี่ขนาดข่อยร้องแค่สามเพลงเด้นี่ มางวดหน้าข่อยสิร้องหกเจ็ดเพลงเมดเล่ยาวๆเลยเด้อ แล้วก็หนุ่มโจก็ได้บอกว่า ถ้าเสียดายค่าโต๊ะ มาเอาเงินนำเพิ่นคืนได้นะครับ เดี๋ยวเพิ่นสิเลี้ยงดอก นี่แหละครับ คือเหตุผลถ้าบ่พอใจหยังก็เก็บไว้ในตัวเจ้าของ ก่อนสิเฮ็ดหยังนะครับท่านต้องคิดให้ดีๆ เห็นอกเห็นใจกันนะครับ เอาใจเขามาใส่ใจเราบ้าง มันสิว่าตัวเองถูกเบิดก็บ่แม่น ก็ฝากนะครับ ศิลปินเพิ่นก็คือคนบ้านเฮานะครับ มีหัวจิตหัวใจคือกัน อย่าสะไปเหยียบย่ำหรือว่าอิหยังเพิ่นนะครับ ไผก็บ่ได้ว่าตัวเจ้าของดังหรอกครับ แค่บางอย่างมันก็ต้องมีความปลอดภัย ในการแสดงบ้างนะครับ อยู่เทิงเวทีแต่ตกลงมานี่ หาแขนหักขาหักหัวแตก แล้วงานเพิ่นที่รับมานี่ มันเสียหายบ่ครับ เฮาต้องมองมุมกลับนะครับ หลายๆด้าน ก่อนสิเฮ็ดหยังลงไป เฮ็ดไปแล้วนะครับ มาเสียใจทีหลัง มันก็บ่คือเก่านะครับ ก็คือกันกับแก้วที่มันแตกครับ แม่นสิเอามา เอากาวมาหยอดนะครับ มันก็ยังมีรอยคือเก่า ครับก็ฝากแฟนคลับสุผู้สุคนนะครับเฮ็ดหยังเฮาต้องพิจารณาไตร่ตรองก่อนครับ อย่าสะเอาความเมามาบังหน้าเป็นข้ออ้าง ว่าโตเจ้าของเฮ็ดแบบนั้นแบบนี้ได้นะครับ ครับก็ขอสวัสดีครับ